ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะมีความคืบหน้าเรื่องของเงินหมื่น
ค่ะ
หลายคนถามเข้ามานะคะ จะได้อยู่ไหม ได้แล้วแน่ไหมดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ย
ได้กี่โมง จะได้กี่โมง
เออ กี่โมงเนี่ยไม่รู้แต่ได้แน่ไหม
แน่ไหมก่อนใช่ไหม
แน่ไหมก่อน
แล้วได้ไหมคะ ตกลงได้ไหม
ก็นายกออกมาพูดผ่าน X แล้วว่าเดี๋ยวจะให้ลงทะเบียนวันที่หนึ่งสิงหาคม
อืม <chuckles> อ้าววันนี้เขามีประชุมไหมคะเหรอคะ
เขามีประชุมค่ะ แต่ทีนี้เห็นบอกว่าจะมีสองกลุ่มนะคุณผู้ชมค่ะที่จะถูกตัดออกจากโครงการนี้จะไม่ได้สิทธิ์
อืม ค่ะ
ซึ่งแต่ละกลุ่มนี้นะคะ หลายคนอาจจะแบบเฮ้ยเป็นฉันหรือเปล่า
อืม
เขาบอกมาแล้วด้วยว่าเป็นใครนะคะ
ค่ะ
ในขณะเดียวกันเรื่องของวุฒิการศึกษาปลอมนะคะ วันนี้อาจารย์ออสก็เดินหน้าเต็มที่เหมือนกันไปยื่นอวนะคะ
ค่ะ
ให้ตรวจสอบในขณะเดียวกันก็มีทางด้านของศาสตราจารย์เนี่ยนะคะเขาก็ออกมาแบบโอ้โหสะเทือนใจมากเลย
ตรวจสอบ อืม
กว่าท่านจะได้วุฒิศาสตราจารย์มาคุณผู้ชมคะตรวจสอบแล้วตรวจสอบอีกใช้เวลาเจ็ดปี
เขาบอกว่าอย่างต่ำเนี่ยสามเดือนแต่บางท่านก็เป็นปีอย่างที่บอก
อืม อืม
ทีนี้เขาเลยไปจับสังเกตว่ากรณีของคุณหมอที่เป็นประเด็นล่าสุดเนี่ย แค่ไม่กี่วันเอง
ค่ะ
ได้ตำแหน่งนี้มาแล้ว
อืมเดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ
อ่ะเดี๋ยวมาตรวจสอบกัน
แต่ว่าช่วงนี้ค่ะเรามาติดตามเรื่องของเงินที่กำลังจะเข้ากระเป๋าใครหลายๆคนกันก่อนก็คือ
ค่ะ
ดิจิทัลวอลเล็ต นะคะ ทางด้านของนายกรัฐมนตรีท่านก็ออกมาเปิดเผยเนี่ยนะคะ หลังจากที่เป็นประธานการประชุม ดิจิทัลวอลเล็ตครั้งที่สี่ค่ะ ก็ออกมาตอกย้ำนะคะคุณผู้ชมค่ะบอกว่าเรื่องความชัดเจนของกลุ่มสินค้าที่จะใช้ได้ในโครงการนี้
ค่ะ
รวมไปถึงไทม์ไลน์ต่างๆ รวมทั้งการป้องกันการทุจริตในโครงการนี้ ว่ามันจะสามารถทุจริตในด้านไหนได้บ้างเขาก็พยายามที่จะปิดช่อง
อืม ค่ะ
รวมถึงสินค้าต่างๆที่หลายคนรู้สึกว่า เอ้าแล้วสรุปโทรศัพท์ไม่ได้แล้วใช่ไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้เห็นบอกได้แล้วก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็พยายามที่จะให้รัดกุมมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่นายกฝากบอกมานะคะ ก็คือเรื่องของเว็บไซต์ปลอม
แอบอ้างต่างๆ
อืมเอา
อย่าไปหลงเชื่อ
เอาภาพนายกเนี่ยขึ้นปกเลย
ค่ะ
อืม
นายกบอกว่าอย่าไปหลงเชื่อนะ เดี๋ยวตอนนี้ให้รอฟังประกาศจากรัฐบาลอย่างเดียว ส่วนเรื่องของเงินก็จะไม่ใช้จากธกสแล้วนะคะ
สวัสดีครับ
ก็มีการแจ้งไปแล้วก่อนหน้านี้
เออก็หลายคนเป็นห่วงกัน
ค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่ง
ยาวเลยครับมีเรื่อง
วาระที่เขาประชุมกันเหมือนกัน ส่วนอีกคนที่ออกมาพูดก็คือคุณจุลพันธ์
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคุณจุลพันธ์พูดถึงมติของที่ประชุม
ดำเนินการตามข้อ
เห็นชอบโครงสร้างนะคะเรื่องของแหล่งที่มาเงินสาเหตุที่มีการปรับเปลี่ยนเพราะทำตามข้อห่วงใยของหน่วยการตรวจสอบเนี่ยแหละค่ะไปดูแหล่งที่มาไปดูกรอบวงเงินตัวเลข
ห่วงใยของหน่วยงานตรวจสอบ ในการที่เราไปดูในเรื่องของ แหล่งที่มาของเงินเรื่องของกรอบวงเงินต่างๆ
สี่แสนห้าหมื่น ล้านเนี่ย แล้วก็ไม่ได้มีการปรับขนาดโครงการนะคะ ขนาดโครงการหมายถึงคนที่จะได้รับประโยชน์จากโครงการนี้ยังเป็น ห้าสิบ ล้านคนเท่าเดิม เพราะตอนแรกเนี่ยคนตกใจ
ทางออนไลน์ได้ด้วยบัญชีเดียวเช่น
คุณตั้งงบเอาไว้เนี่ยห้าแสนล้านถูกไหมห้าสิบ
การตรวจสอบสิทธิ์
ล้านคนแล้วคุณมาบอกว่าคุณลดงบเนี่ยเหลือสี่แสนห้าหมื่นตกลงแล้วแล้วคนจะลดด้วยไหมไม่
จ่ายบิล หรือติดตามสถานะการขอใช้บริการจากภาครัฐได้อย่างสะดวก
อืม
นะคะยังได้ห้าสิบล้านคนเหมือนเดิมถ้าหากว่ามีการลงทะเบียนมากกว่าหรือน้อยกว่าจำนวนนี้
ง่ายไม่ต้องรอ ช่องทางใหม่ในการติดต่อภาครัฐ ซึ่งเป็นบริการกลางจากภาครัฐเพื่อประชาชน
มีกลไกค่ะกลไกอื่นเรื่องของการบริหารเงิน
ด้วยความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันทางรัฐได้จาก App Store
เพื่อให้เงินทุกบาททุกสตางค์เข้ากับโครงการ มีแผนสำรองไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
Play Store
ส่วนที่มีการเสนอในที่ประชุมนะคะ
จากนั้นก็เริ่มใช้งานได้
ในเรื่องของผู้เข้าร่วมโครงการว่า จะมีกลุ่มที่ถูกตัดออกเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ จริงหรือเปล่าท่านบอกว่ามีสองกลุ่มคุณผู้ชมคะฟังดีๆ
ค่ะ
กลุ่มแรกคือกลุ่มผู้ที่เคยกระทำผิดเงื่อนไขโครงการของรัฐนะคะแล้วก็มีเรื่องของการฟ้องร้องเรียกเงินคืนในอดีต
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าหรือว่าจะเป็นบุคคลก็ตามนะคะ ตรงนี้ทางด้านของคุณจุลพันธ์บอกว่าจำเป็นที่จะต้องตัดออกจริงๆนะ
อื
เพราะมองว่าถ้าหากไปให้สิทธิ์อีก
ม
เขาก็อาจจะนำกลับไปทำผิดอีกเออเพราะฉะนั้นคือตัดทิ้งเลยสองกลุ่มนี้
ค่ะ ในโครงการก่อนๆนะคะ
ใช่
อ้าวล่าสุดนายกอย่างที่บอกนะคะว่ามีการโพสต์ในโซเชียลไปแล้วบอกว่า
อ่า
ดิจิทัลวอลเล็ตพร้อมเปิดลงทะเบียน หนึ่ง สิงหาคมนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่ต้องลงทะเบียนอะไรเลย
อย่าพึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นแอปปลอมนะคะ อย่างที่นายกมาบอกเนี่ยนะคะว่ามันไม่เป็นความจริงนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้ไทม์ไลน์แล้วล่ะ หนึ่งสิงหาคมนี้
ค่ะ
รอก่อนนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ไหนๆเจอท่านนายกรัฐมนตรีแล้วเนี่ยนะคะ นักข่าวเขาก็เลยไปถามนะคะ บอกว่าอ๋อท่านนายกคะคือพอดีว่าเมื่อวานนี้ทางด้านของคุณทักษิณเนี่ยเขาลงพื้นที่ใช่ไหม
ค่ะ สุรินทร์
อ่าแล้วก็เลยมีการพูดคุยกันคุณทักษิณบอกว่าเดี๋ยวประมาณหลังเดือนสิงหาคมนี้นะรัฐบาลเนี่ยจะทำงานได้อย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วก็เป็นประโยชน์กับประชาชนทั้งประเทศด้วยเนี่ยนะคะ
อืม
นักข่าวเขาก็เลยถามว่าเอ๊ะนายกเนี่ยนะคะมีแนวคิดที่จะเชิญคุณทักษิณเนี่ยนะคะมาเป็นที่ปรึกษาหรือเปล่า
โอ้ เพราะว่าก่อนหน้านี้นายกก็เคยพูดนะคะว่ารับฟังความเห็นจากทุกคนนะ
อืม
แล้วอย่างเงี้ยของคุณทักษิณล่ะ
อืม
ท่านนายกจะรับไหม คือนายกบอกว่าตรงนี้ยังไม่ได้คิดค่ะ ยังไม่ได้คุยกันเลย ส่วนการทำงานที่จะเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นตรงนี้ เป็นเรื่องของครม.เป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีที่พูดคุยกันตลอดเวลาเรื่องการทำงานเพื่อประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก
เออแต่คำถามนี่เห็นบอกว่าเออเห็นเห็นบอกว่าคำที่พูดออกมานี่นะคะบอกว่าเออรัฐบาลมีแนวคิดที่จะเชิญอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งจะพ้นโทษและเป็นผู้บริสุทธิ์ในเดือนสิงหาคมนี้
ถามย้ำ ใช่ ยี่สิบสอง สิงหา
เออ
ที่ว่าจะได้ใบบริสุทธิ์
ใช่แล้วนายกเนี่ยนะคะถึงขั้นขอทวนคำถามอีกรอบหนึ่ง
อืม <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้ฟังไม่ถนัด
เออ ใช่
เออ
มันยังไงกันแน่สิเอาใหม่นะคะแต่สุดท้ายนักข่าวก็ถามเหมือนเดิมนะคะไปฟังคำตอบของนายกกันค่ะ
ค่ะ
ตรงนั้นยังไม่ได้คิดกันยังไม่ได้พูดการพูดคุยกันนะครับ ส่วนเรื่องจะเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น ตรงนี้เราทางทางคณะรัฐมนตรีก็มีการพูดคุยกันตลอดเวลานะครับ เรื่องการทำงานเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนเป็นหลักครับ
ส่วนแนวคิดที่จะเชิญท่านมาตอนนี้เรายังไม่มีแนวคิดอะไรตรง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดคุยกันตรงนี้ครับ แต่ว่าอย่างอย่างอย่างที่ผมเรียนนะครับ ผมว่าพบปะกับท่านอดีตนายกหรืออดีตผู้นำของประเทศคนใครก็ตามทีที่มีข้อเสนอแนะดีๆผมก็ยินดีรับฟังครับ
อืม
เหมือนท่านยังดูงงๆอยู่ไหมคะพี่หนึ่ง
ขอทวนคำถามอีกครั้งครับเออ
นะ เหมือนท่านหันกลับมาแล้วดูงงๆอยู่นะคะสำหรับคำถามแต่ท่านก็ตอบมานะคะว่ายังไม่มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่ นักข่าวไปถามนะคะ ก็คือทางด้านของคุณภูมิธรรม
ค่ะ
คุณภูมิธรรมเปิดทางเลยยินดีมากเลย
<laughs> ว่า
ถ้าเกิดว่าคุณทักษิณเนี่ยนะคะ จะมาช่วยงานที่พรรค
ค่ะ
เออ
เอารอดูกันต่อไปนะคุณผู้ชมจริงๆเรื่องนี้เรื่องการกลับมาหรือการจะได้รับอิสระของนายทักษิณเนี่ยนะคะเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางเดี๋ยวเราไล่เรียงกันไปทีละทีละคนทีละคนกันละกัน